พี่ครับ ขอจังหวะที่วาเวคอนและผู้เล่นนิวคาสเซิลตึงใส่กันหน่อย ขอมาก็จัดให้นะน้องนะ แต่มาดูจังหวะนี้ก่อน ต่อบอลสวยๆของแมนยู ลูกอยู่ที่บรูโน่ส่งมาให้คาเซมิโร่ มองไปด้านขวาเห็นว่างๆส่งโรยๆไปให้แอนโทนิโอ ไม่ใช่แอนโทนีครับ ส่งอีกทีให้กับแรชฟอร์ดตวัดยิงเลย ลูกนี้โดนเตะทิ้งออกมาได้ ไปครับ ไปดูจังหวะหนักๆตึงๆในเกม เริ่มจากเฟร็ดคนแรก โดนเตะไปเลย เห็นบีบีชอบทายเล่น มีหนึ่งคนสายชิลครับ ใครอยากตึงตึงไปเราไม่ตึง ลูกนี้แรชฟอร์ดโดนกระแทก ตามด้วยเฟร็ดไปเอาคืน อย่าลืมทายกันด้วยครับว่าใคร จังหวะนี้คือจังหวะที่ถามถึง เวคอสเอาหน้าอกชนกันเลย มีอะไรเปล่า จังหวะเข้าบอลสวยๆ ลูกนี้ของวานบิสซากา ใครก็ผ่านยากครับชั่วโมงนี้นิวคาสเซิลมาเอาคืนกับแม็กโทมิเน่ แอนโทนีไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ดึงมันซะเลย คนนี้ครับที่บอก คนนี้ครับที่บอกใครอยากตึงๆไปกัปตันเราขอเต้นรำครับ นี่ อย่างนี้ก็ได้เลยเหรอหมายถึง พี เอ็ม นะ ได้ด้วยเหรอเต้นรำเสร็จแล้ว signature ต้องมา กัปตันแม็กควายเดอะเสย เดี๋ยวจะจำกันไม่ได้